ห้าแข้งฝีเท้าดีที่กำลังเป็นฟรีเอเย่นต์ช่วงซัมเมอร์นี้ ฟุตบอลลีกยุโรปในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม กำลังจะลูดม่านปิดฉากลงในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าแล้ว ซึ่งเรื่องของการลุ้นแชมป์ต่างๆ ก็ใกล้จะได้บทสรุปกันมากยิ่งขึ้น ซึ่งเมื่อซีซั่นใกล้ปิดตัวลง หนึ่งในประเด็นที่น่าติดตาม และได้รับความสนใจจากแฟนบอลมากที่สุด คือประเด็นการซื้อขายนักเตะ ที่คาดว่าซัมเมอร์นี้มีหลายสโมสรจะมีการทุ่มงบประมาณดึงตัวนักเตะกันมากขึ้นกว่าเดิม และแน่นอนนอกจากเหล่านักเตะที่ค่าตัวแพงแล้ว ยังมีอีกกลุ่มที่มีโอกาสย้ายทีมเช่นกัน ทว่ามาในรูปแบบของแข้งฟรีเอเย่นต์ซึ่งย้ายทีมได้แบบฟรีๆ หนึ่งโดยสัญญากับทีมเก่ากำลังจะหมดลง ว่าแล้ววันนี้เราจะพาไปส่องห้าแข้งย้ายทีมฟรีในช่วงซัมเมอร์นี้กันว่าจะมีใครบ้าง และอนาคตมีโอกาสย้ายไปสวมยูนิฟอร์มของสโมสรใด มิลาน สคริเนียร์เริ่มคนแรกในตำแหน่งปราการหลังกันก่อนเลย ซึ่งชื่อของสคริเนียร์มีข่าวลือย้ายทีมมาสักพักใหญ่แล้ว ตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา โดยที่เต็งหนึ่งที่มีโอกาสได้ตัวไปครองคือปารีสแซงต์แชร์กแมงยอดทีมจากลีกเอิงฝรั่งเศส ซึ่งสัญญาของเจ้าตัวกำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้ แน่นอนว่าเมื่อกลายเป็นฟรีเอเย่นต์หลายทีมย่อมต้องการจีบ และเปแอสเชคงจะเจอคู่แข่งที่มากขึ้นกว่าเดิม ทว่าปัญหาในตอนนี้คือแนวรับวัย ยี่สิบแปด กำลังเผชิญกับอาการบาดเจ็บ และไม่ได้ลงสนามให้กับทัพงูใหญ่มาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งยังไม่อาจตอบได้ว่าจะสามารถกลับมาลงสนามในช่วงที่เหลือของฤดูกาลได้หรือไม่ ส่วนเรื่องของฝีเท้าเจ้าตัวพิสูจน์ตัวเองมามากพอสมควรแล้วว่าเป็นหนึ่งในกองหลังชั้นนำคว้าแชมป์กับอินเตอร์มาแล้วทุกรายการในอิตาลี ซึ่งช่วงเวลา หก ปีกับทีม เขาคือคนสำคัญมาโดยตลอด และมันอาจถึงเวลาแล้วในการโยกย้ายหาความท้าทายใหม่ๆ ตามวิถีของวงการลูกหนัง อาเดียง ราบิโอ กองกลางที่มีข่าวย้ายทีมแทบจะทุกครั้งเมื่อตลาดซื้อขายเปิดคืน ย้อนไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ ราบิโอ มีข่าวยังหนักกับแมนยูไนเต็ด ทว่าก็ไม่เกิดดีลนี้ขึ้นแต่อย่างใด ส่วนหนึ่งเพราะมีเรื่องของเงินเงินทองทอง และคุณแม่ของเขามีคอยขัดขวางอยู่ ส่วนในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยสัญญาที่ยังไม่ได้ขยายออกไป และเจ้าตัวเองก็ไม่ได้ปิดกั้นการย้ายทีม ทำให้มีหลายสโมสรต้องการตัวไปร่วมทีมไม่ว่าจะเป็นท็อตแนมฮอสเปอร์ อาร์เซนอล หรือแมนยูไนเต็ด ซึ่งจะว่าไปฤดูกาลนี้ราบิโอทำผลงานถือว่ายอดเยี่ยมพอสมควร เป็นแกนหลักของทีมมาตลอดในบทบาทที่เป็นกองกลางตัวตัดเกม ที่สามารถขยับขึ้นมาเล่นเป็นตัวรุกคอยแจกจ่ายบอลได้ หนึ่งในจุดเด่นของเขาคือเรื่องของการยืนตำแหน่งและเทคนิคส่วนตัว แต่อย่างไรก็ตามด้วยความไม่ชัดเจนและยังคลุมเครือ โอกาสจะอยู่ต่อกับทัพม้าลายก็มีเหมือนกัน แต่ถ้ามีข้อเสนอดีๆ ค่าเหนื่อยงามๆเข้ามาเป็นปัจจัยให้เจรจาการย้ายทีมอาจเกิดขึ้นจริงในเร็วๆนี้ ยูรี ตีเลอมัน เชื่อว่าในช่วงซัมเมอร์นี้ชื่อของตีเลอมันน่าจะเนื้อหอมมากพอสมควร เพราะด้วยผลงานที่เคยรังสรรค์มาในสีเสื้อของเลสเตอร์ มันสามารถพิสูจน์แล้วว่าสามารถสร้างมาตรฐานและยกระดับแผงกองกลางของทีมได้ จุดเด่นของมิดฟิลด์รายนี้เป็นพวกพลังไดนาโมสู้ไม่ถอยคอยเบียดไล่บทขยี้แต่สามารถเชื่อมเกมได้เป็นอย่างดีแถมสามารถเติมขึ้นไปยิงไกลได้อยู่บ่อยครั้งกลายเป็นออปชั่นที่ค่อนข้างครบเครื่องมากพอสมควรจากสถิติ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง นัดกับทัพสุนัขจิ้งจอกเจ้าตัวทำไปได้ถึง ยี่สิบแปด ประตูกับ ยี่สิบห้า แอสซิสต์ถือว่าเป็นค่าเฉลี่ยที่สวยงามพอตัวกับบทบาทในสนามที่ถูกส่งลงไปฉะนั้นเชื่อว่าในช่วงซัมเมอร์นี้คงมีหลายทีมจะยื่นข้อเสนอไปให้กับตีเลอมันพิจารณามากพอสมควรส่วนหนึ่งคงเป็นทีมในอังกฤษที่ยังคงตามหาผู้เล่นเชิงลึกในตำแหน่งกองกลางหรือที่มีข่าวก่อนหน้าก็คือโรมาทว่ายังไม่มีอะไรคืบหน้ามากนักแต่ที่แน่ๆโอกาสย้ายทีมย่อมมีมากกว่าขยายสัญญากับเลสเตอร์ตามที่เจ้าตัวเคยได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่าแน่นอนว่าคุณก็ต้องเปิดรับโอกาสอื่นๆคุณต้องคิดถึงอาชีพของคุณและบางครั้งคุณก็ต้องตัดสินใจซึ่งมันอาจจะมีโอกาสเข้ามาหาผมก็ได้มาคุตูรามกองหน้าที่ออกมาประกาศแล้วว่าจะแยกทางกับบูริเซียมึนเส้นการ์ดบักหลังจบฤดูกาลนี้และจะไม่ขยายสัญญาออกไปอย่างแน่นอนด้วยชื่อชั้นของตูรามเขายกระดับและพัฒนาตัวเองขึ้นมาอย่างต่อเนื่องพอสมควรและเป็นตัวหลักของทัพสิงห์หนุ่มตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมเมื่อช่วงซัมเมอร์ สองพันสิบเก้า จนสามารถมีชื่อไปติดทีมชาติฝรั่งเศสในยุคที่มีกองหน้าฝีเท้าดีหลายคนอยู่ในทีมซึ่งถ้ามองจากตลาดและข่าวในช่วงที่ผ่านมาตูรามถูกจับไปเชื่อมโยงกับหลายสโมสรไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบาร์เซโลนาหรืออินเตอร์มิลานแน่นอนว่าเงื่อนไขสำคัญคือประเด็นของค่าเหนื่อยว่าทีมไหนพร้อมจ่ายและพร้อมใช้งานแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยซีซั่นนี้หัวหอกวัย ยี่สิบห้า ปีกระทุ้งไปแล้ว สิบหก ประตูพ่วงกับอีก หก แอสซิสต์จากการลงสนาม สามสิบ เกมในทุกรายการถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีและสามารถฝากความหวังในอนาคตไว้ได้อย่างแน่นอนด้วยอายุที่ยังไม่เยอะบวกกับการพัฒนาขึ้นในทุกๆขวบปีฉะนั้นชื่อของตูรามน่าสนใจว่าต้นสังกัดใหม่ของเขาจะเป็นที่ใดและผลงานของเขาเมื่อไปอยู่กับสโมสรที่ใหญ่ไปกว่าเดิมจะเฉิดฉายได้มากขนาดไหนลิโอเนล เมสซี่ปิดท้ายที่ดีลสุดท้ายของแข้งฟรีเอเยนต์ที่น่าจะสร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับวงการฟุตบอลอีกครั้งเพราะลิโอเนล เมสซี่กำลังจะย้ายทีมไปแบบฟรีๆอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งมันเป็นที่แน่นอนแล้วว่าเมสซี่จะไม่ขยายสัญญากับ เปแอสเช ออกไปประเด็นสำคัญคือเรื่องของการโดนแฟนบอลตามโห่ตามไล่และบอกว่าคือแพ้ตัวใหญ่ที่ทำให้ทีมล้มเหลวไปไม่ถึงฝั่งฝันในรายการใหญ่อย่างแชมเปี้ยนลีกฉะนั้นการแยกทางคือเรื่องที่ดีที่สุดด้วยสถานการณ์ในตอนนี้ทางเลือกที่เป็นไปได้คือการย้ายกลับไปยังบาร์เซโลนาบ้านหลังเก่าอีกครั้งทว่าก็ติดปัญหาในเรื่องของตัวเงินที่เมสซี่ต้องลดลงจากเดิมมากพอสมควรเพราะทีมมีปัญหาในเรื่องนี้ที่เรื้อรังมานานพอสมควรอีกทางที่พร้อมประเคนค่าเหนื่อยระดับมหาศาลคืออัลฮิลาลเพียงแต่ว่าด้วยศักยภาพของเมสซี่เชื่อว่าเขาเองยังคงต้องการลงสนามในเวทีระดับสูงและคว้าความสำเร็จในรายการอย่างแชมเปี้ยนลีกอีกครั้ง แน่นอนว่าในเมื่อมันยังไม่แน่นอน อนาคตของเมสซี่จะยังคงได้รับการจับตามองอย่างใกล้ชิด และเชื่อว่าไม่ว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนจะสามารถสร้าง Impact ได้อย่างมากมายให้กับวงการลูกหนัง และทั่วโลกคงประโคมข่าวเขาอย่างกึกก้องอีกครั้ง